สวัสดีครับพบกับรายการ สิบ นาทีเจาะทิศทางทองสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงศ์ครับรับหน้าที่วิเคราะห์ภาพรวมราคาทองคำสัปดาห์หน้านะครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองนะครับก็ถือว่าปรับตัวทำจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์โดยเฉพาะในส่วนของราคาทองไทย สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมภาพรวมจะเป็นอย่างไรนะครับผมสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมเฟดนะครับผมแล้วก็มีตัวเลขนอนฟาร์มนะครับแน่นอนครับว่านะครับส่งผลกระทบต่อตลาดทองแน่นอนภาพรวมจะเป็นยังไงนะครับกลยุทธ์การลงทุนมองอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมพีรพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ
พลิกดวงชะตาปีมังกร ด้วยทองและพลังแห่งตัวเลข มูทองเลขมงคล สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ออกแบบโดยอาจารย์นิติกิจ นักถอดรหัสพลังตัวเลขชื่อดัง รับฟรี กล่องใส่ทองสีแดง และสติกเกอร์เลขมงคล ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย เทรดทองออสสิริส เปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขาย ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย
ก่อนอื่นเรามาอัปเดตในส่วนของภาพรวมราคาทองคำล่าสุดกันก่อนครับในส่วนของราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนักหนึ่งบาทครับล่าสุดครับรับซื้อคืนอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทครับขณะที่ในส่วนของราคาขายออกเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทในส่วนของราคาทองออสสิริสครับรับซื้อคืนอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทครับราคาขายออกนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทครับตรงนี้นะครับอ้างอิง Gold Spot หรือราคาทองคำตลาดโลกเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่สิบสอง เหรียญนะครับผมอ้างอิงเวลาบ่าย สามโมงยี่สิบหก นาทีครับ ถือว่าภาพรวมนะครับในส่วนของราคาทองไทยตอนนี้นะครับก็ทำจุด all time high นะครับผมสูงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับไม่ว่าจะย้อนหลังไปนะครับหกเดือนนะครับหนึ่งปีห้าปีนะครับผมนะฮะหรือย้อนย้อนหลังไปเกือบยี่สิบปีนะครับก็ราคาทองนะครับณวันนี้เนี่ยนะครับสูงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับผมฉะนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตลอดระยะเวลาห้าปีนะครับราคาทองมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับห้าปีที่แล้วราคาทองอยู่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ หมื่นเก้าพัน นะครับ สองหมื่น นะครับผมตอนนี้นะครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วก็น่าจะใกล้ถึงประมาณ สามหมื่นห้าพัน เร็วๆนี้นะครับผมนี่ก็เป็นภาพรวมของราคาทองคำล่าสุดครับมาต่อกันที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันบ้างนะครับสัปดาห์นี้ถือว่าราคาทองเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นทั้งทองโลกและทองไทยนะครับในส่วนของราคาทองคำตลาดโลกนะครับถือว่ามีการทะยานปรับตัวขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับและล่าสุดครับก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ สองพันสี่สิบห้า เหรียญ เหตุผลนะครับที่ราคาทองนะครับทะยานปรับตัวเนื่องจากว่านะครับได้แรงปัจจัยหนุนนะครับจากตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและก็ตัว bond yield ของฝั่งสหรัฐนะครับผมจากนะครับเหตุการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐที่ออกมาดูไม่ดีนักนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและก็ในส่วนของตัวเลขแรงงานนะครับที่ออกมาก็ดูแย่อีกนะครับปัจจัยดังกล่าวก็ทำให้ภาพรวมทั้งดอลทั้ง bond yield นะครับก็ค่อยๆอ่อนตัวลงนะครับผมตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นอีกทั้งในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อนะครับที่สะท้อนจากตัวเลข พี ซี อี นะครับดัชนีราคาผู้บริโภคของฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับก็สะท้อนว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวย่อลงมานะครับก็ลดความวิตกกังวลของนักลงทุนว่าเฟดนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องนะครับยื้อดอกเบี้ยในระดับสูงเนี่ยนานเกินไปนะครับผมตรงนี้เองครับก็ให้ทำให้ในส่วนของทั้งทองโลกนะครับผมปรับตัวขึ้นและทองไทยก็เช่นกันครับก็ล่าสุดก็ทำจุด all time high นะครับสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ในส่วนของราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนัก หนึ่ง บาท ฉะนั้นสัปดาห์หน้ามีอะไรที่จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำกันบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับปัจจัยที่ต้องติดตามกันนะครับในวันที่ ห้า มีนาคมนะครับวันอังคารก็มีในส่วนของตัวเลขนะครับ ไอ เอส เอ็ม Service นะครับผมจาก พี เอ็ม ไอ นะครับผมตัวนี้เองครับก็จะสะท้อนนะครับภาพรวมของเศรษฐกิจอเมริกานะครับผมวันที่ หก ครับตัวเลข เอ ดี พี Non Farm นะครับผมนะครับวันที่ เจ็ด นะครับตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ วันที่ แปด สำคัญครับตัวเลขนะครับการจ้างงานนอกภาคการเกษตรครับตัวนี้เองครับหากสะท้อนนะครับภาพรวมตลาดแรงงานที่ยังคงแข็งแกร่งอยู่เนี่ยนะครับ ฟันธงได้เลยว่าทองยังคงได้รับแรงกดดันจากตัวสกุลเงินดอลลาร์อยู่นะครับผมนะครับโอกาสที่เฟดนะครับอาอาจที่จะไม่ต้องรีบเร่งลดอัตราดอกเบี้ยก็ได้ ถ้าเกิดว่าภาพรวมตลาดแรงงานแข็งแกร่งนะครับกลับกันนะครับผมหากในส่วนของตัวเลขแรงงานเนี่ยออกมาแย่นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้ นักลงทุนคาดว่าเฟดนะครับอาจจะปรับนะครับลดอัตราดอกเบี้ยตาม dot plot นะครับนั่นคือ สาม ครั้งนะครับในสำหรับปีนี้นะครับตามเดิมนะครับผมตรงนี้เองครับก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะต้องติดตามสัปดาห์หน้านะครับมีทั้งในส่วนของประชุมเฟดนะครับและตัวเลขสำคัญรับรองครับว่าราคาทองนะครับมีโอกาสผันผวนนะครับผม มาต่อกันที่ในส่วนของแนวโน้มทางเทคนิคกันบ้างนะครับในส่วนของราคาทองล่าสุดตอนนี้นะครับ Gold Spot นะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่สิบ เหรียญนะครับผมถ้าดูจากภาพรวมใหญ่นะครับ time frame ราย หนึ่ง วันแล้วถือว่านะครับราคาทองคำตลาดโลกเองนะครับเริ่มนะครับผมจะ เคลื่อนไหวนะครับกลับขึ้นมายืนเหนือกลุ่มก้อนเมฆนะครับ อัพคุโมะนะครับผมนะหลังจากที่ลงมานานนะครับตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมตอนนี้ก็เริ่มนะครับสวิงกลับนะครับผมแล้วก็จ่อนะครับทะลุกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้นะครับผมนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ ยังไม่ชัดเจนนะครับผมเพราะว่าตัวในส่วนของ Gold Spot เองเนี่ยเขายังติดอยู่ที่ประมาณแนวต้าน สองพันสี่สิบห้า นะครับก็ก็บริเวณขอบกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้นะครับผมนะถ้าดูจากตรงนี้แล้วนะครับเราจะเห็นว่านะครับ Gold Spot เนี่ยนะครับ time frame รายหนึ่งวันเนี่ยนะครับเสี่ยงที่จะโดนแรงเทขายลงมานะครับผมนะตรงนี้ต้องระวังให้ดีเพราะว่าเป็นจุดนะครับที่ กราฟแท่งเทียนนะครับกำลังวิ่ง sideway อยู่ในกลุ่มก้อนเมฆฉะนั้นนะครับยังมีโอกาสที่ยังสามารถกลับลงนะครับกลับไปลงได้แล้วก็สามารถกลับเป็นขึ้นได้นะครับตราบใดที่ยังไม่ฝ่า สองพันสี่สิบห้า เหรียญชัดเจนเนี่ยนะครับโอกาสลงก็ยังคงมีอยู่สำหรับในส่วนของ Gold Spot นะครับ Time Frame รายหนึ่งวัน ฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับยังคงมองว่าแม้ว่ากราฟแท่งเทียนนะครับจะสามารถนะครับกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยดังกล่าว ห้าสิบ วัน หนึ่งร้อย วัน สองร้อย วันได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับมันจะมีในส่วนของแนวต้าน สองพันสี่สิบห้า หรือบริเวณกลุ่มก้อนเมฆนี้ที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านอยู่ ถ้าฝ่าไม่ผ่านนะครับโอกาสที่ในส่วนของราคาทองเนี่ยจะ drop ร่วงลงไปเนี่ยนะครับมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมฉะนั้นนะครับก็ ใครที่ยังไม่ได้โอกาสนะครับในการเข้าซื้อถือ ครองทองคำเนี่ยผมมองว่านะครับถ้าจังหวะที่ สองพันสี่สิบห้า ไม่ผ่านคืนนี้จริงๆนะครับก็อาจจะไปรอเก็บของสัปดาห์หน้านะครับอยู่ที่บริเวณประมาณ สองพันสามสิบ เหรียญ สองพันยี่สิบ เหรียญนะครับผมนั่นถือว่าเป็นราคาที่น่าเก็บนะครับผมนะสำหรับใครที่พลาดนะครับกับขาขึ้นรอบที่ผ่านมานะครับผมแต่กลับกันนะครับในส่วนของกราฟแท่งเทียนหากนะครับ สองพันสี่สิบห้า เหรียญนะครับช่วงกลางคืนตัวเลขออกหรือใดๆก็ตามครับสามารถเบรก สองพันสี่สิบห้า เหรียญและปิดเหนือ สองพันสี่สิบห้า เหรียญไปได้นะครับภาพรวมนะครับมันจะเหมือนในอดีตที่ผ่านมาครับที่กราฟแท่งเทียนนะครับสามารถนะครับปรับตัวอยู่ในทิศทางขาขึ้นได้นะครับผมนะจะเห็นว่าเขาเล่น wave นะครับจะมีการยก low ที่สูงขึ้นสูงขึ้นเพราะว่ากราฟแท่งเทียนส่วนใหญ่เคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นหรือกลุ่มก้อนเมฆ up Kumo นั่นเอง นะครับผมนะตรงนี้นะครับฝั่ง buy จะได้เปรียบตลาดนะครับผมเห็นไหมฮะเล่น buy นะครับก็ขึ้นขึ้นขึ้นนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมด้วยความที่เขาเนี่ยเพิ่งจะหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นลงมาเป็นขาลงนะครับผมและตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวแล้วก็เลือกทิศทางอยู่ฉะนั้นนะครับยังไว้ใจไม่ได้โอกาสเทลงมาค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยเบรกกลุ่มก้อนเมฆนี้ยังไม่ผ่านนะครับผมนะฉะนั้นโอกาสหน้าผมมองว่าสัปดาห์หน้าผมมองว่าน่าจะมีการปรับตัวทำเวฟลงมาข้างล่างตรงนี้อีกระลอกหนึ่งนะครับผมนะตรงนี้นะครับแม้ว่ามันจะเป็นเส้น จะเริ่มปริ่มปริ่มขาขึ้นแล้วก็ตามนะครับผมน่าจะกลับมาลงนะครับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย สองพันสามสิบ นะครับ เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับแล้วก็ประมาณ เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับผมน่าเก็บของนะครับสำหรับ Gold Spot นะครับผมนะนะครับเพราะว่าเขาเล่นเวฟมา อ่านี่ครับถ้าสังเกตเห็นเนาะ wave ที่หนึ่ง wave ที่สองนะครับมาตรงนี้แล้วนะครับเป็นรูปแบบฟันปลา นะครับผมเปอร์เซ็นต์สูงนะที่จะกลับลงมาข้างล่างอีกฉะนั้นแนวรับที่ผมให้นะครับก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ สองพันสามสิบ เหรียญครับถึง สองพันสิบ เหรียญนะครับเป็นช่วงเก็บของนะครับผมนะฮะฉะนั้นใครที่พลาดในส่วนของ Gold Spot หรือราคาทองคำตลาดโลกเนี่ยนะครับก็รอย่อซื้อนะส่วนใครนะครับที่มีซื้อไว้แล้วผมว่าถ้า สองพันสี่สิบห้า เหรียญเนี่ยตรงเนี้ยไม่ผ่านนะผมมองว่าขายก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้บริเวณกลุ่มก้อนเมฆพอดีเลยมันทำหน้าที่เป็นแนวต้านถ้าฝ่าไม่ผ่านโอกาสย่อสูงนะครับผมอาจจะขยายระบายพอร์ตนะครับขายทิ้ง ออกไปบ้างและเหลือเราไปเก็บย่อใหม่นะครับผมนะ นี่ก็เป็นภาพรวมในส่วนของนะครับกลยุทธ์ทางเทคนิคนะครับผมฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าดูในส่วนของ Fundamental ประกอบนะครับถือว่าทองเนี่ยยังคงได้รับปัจจัยลบอยู่นะนะครับผมนะในเรื่องของที่เฟดเนี่ยยังคงจำเป็นต้องตรึงดอกเบี้ยในระดับสูงต่อ นะครับผมตรงนี้เองครับก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองฉะนั้นเนี่ยนะครับภาพรวมในส่วนของ Gold Spot เนี่ยผมมองว่ายังจะต้องถูกแรงกดดันนี้นะครับในช่วงของไตรมาสที่หนึ่งถึงไปไตรมาสที่สองปีนี้จะเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนมองว่านะครับน่าจะเป็นไตรมาสที่สามกับไตรมาสที่สี่นะครับผม สอดคล้องกับธนาคาร ไอ เอ็น จี นะครับธนาคารใหญ่ของเนเธอร์แลนด์นะครับก็บอกนะครับว่านะครับค่าเฉลี่ยทองปีนี้นะครับน่าจะวิ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าสิบ เหรียญถ้าเกิดว่าเราเก็บของที่ต่ำกว่า สองพันห้าสิบ เหรียญผมมองว่าก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมและยิ่งถ้าได้ในระดับราคา สองพัน เหรียญ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อะไรประมาณนี้ครับถือว่านะครับน่าเก็บของนะครับผมเพราะถือว่าเราซื้อนะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั้งปีที่อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าสิบ เหรียญในส่วนของค่าเฉลี่ยไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่นะครับที่ แบงก์ใหญ่ทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ประเมินนะครับน่าจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับผม สองพันหนึ่งร้อย เหรียญเขาคาดว่าจะมาช่วงไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่นะครับก็ประจวบเหมาะเจาะในช่วงของเฟดนะครับเข้าสู่วัฏจักรลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับทองส่วนใหญ่จะขึ้นนะครับผมนะ และฉะนั้นตอนนี้นะครับนักลงทุนคาดว่าเฟดนะครับน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งที่หนึ่งเนี่ยในเดือนมิถุนายนนะครับผมฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ทองนะครับจะปรับตัวขึ้นชัดเจนมองว่าน่าจะเป็นกลางปีนี้มากกว่านะครับผมนะในส่วนของระหว่างนี้นะครับก็อาจจะโดนแรงกดดันไปบ้างนะครับแต่ผมมองว่าภาพรวมใหญ่แล้วนะครับความจำเป็นนะครับความต้องการทองเนี่ยยังคงมีสูงอยู่ เนื่องจากในส่วนของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ยังดำเนินการต่อนะครับผมตรงนี้เองครับธนาคารนะครับหลายๆแบงค์นะครับทั่วโลกตอนนี้ก็ซื้อทองนะครับตุนสำรองเอาไว้นะครับตรงนี้เองครับก็ นะถือว่าทองนะครับยังไงก็มีโอกาสเติบโตนะครับในช่วงของไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่และมองไปถึงปีหน้าด้วยซ้ำนะครับผมนะตอนนี้ Dot Plot for, uh, forecast ว่าน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยสามครั้งนะครับผมนะฮะสามครั้งนะครับผมในช่วงของครึ่งปีหลังนี้นะครับน่าจะเห็นในส่วนของภาพรวมทองคำเนี่ยนะครับปรับขึ้นชัดเจนในช่วงกลางปีนะครับช่วงนี้นะครับถ้าทำอะไรไม่ได้ครับก็เก็บนะครับของช่วงบริเวณ สองพัน เหรียญเก็บไว้ก่อนในส่วนของทองไทยแนะนำว่านะครับถ้าย่อมาก็ซื้อเลยครับผมนะเพราะว่าเทรนด์ทองไทยนะครับตลอดห้าปีที่ผ่านมานะครับมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าตอนนี้เท่าไหร่ครับ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับจะ สามหมื่นห้าพัน อยู่แล้วนะครับผมนะซื้อได้นะครับผมตลอดระยะเวลาเห็นไหมครับและถ้าดูในส่วนของระยะเวลาล่าสุดนะครับช่วงต้นปีมานี่เองครับทองไทยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย เองนะนะครับเท่ากับว่านะครับต้นปีเปิดปีใหม่มาจนถึงตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับขึ้นมาเกือบเท่าไหร่ครับ สามจุดเจ็ด สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าให้ผลตอบแทนดีมากๆเลยนะครับในส่วนของทองไทยนะถ้าซื้อทองผมแนะนำเป็นทองคำแท่งเก็บไว้เพราะว่าค่ากำเนิดน้อยนะครับเหมาะสำหรับใครนะครับเป็นนัก invest นะครับผมนะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับในส่วนของกลยุทธ์นะครับการลงทุนทองคำสัปดาห์หน้านะครับ สุดท้ายนะครับก็สรุปเป็นภาพรวมนะครับทั้งกลยุทธ์การลงทุนทองคำตลาดโลกและทองไทยนะครับผมอย่างที่บอกครับกลยุทธ์ทองโลกนะครับผมนะถ้า สองพันสี่สิบห้า ไม่ผ่านผมแนะนำขายนะเดี๋ยวเราไปรอซื้อประมาณ สองพัน เหรียญต้นๆนะครับ สองพันสามสิบ สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันสิบ นะครับผมนะน่าจะมาให้ซื้ออยู่นะครับในส่วนของทองไทยนะครับผมย่อลงมาซื้อเลยครับผมนะฮะแล้วครับถ้าดูจากในส่วนของกราฟแล้วนะครับย่อมาโอกาสนะครับสี่ร้อย สามร้อยนะครับเป็นช่วงเก็บของนะครับผมนะช่วงนี้นะครับถ้าใครมีก็ขายได้นะครับผมนะแต่ยังมองว่ายังสามารถขึ้นได้ต่อนะนะครับอยู่กับใครครับว่าแข็งใจนะครับเก็บทองไทยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมทองไทยกรอบนะครับก็เก็บของอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ กรอบขายนะครับ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ถึง เก้าร้อย นะครับผมนะถ้า สองพันสี่สิบห้า เหรียญเบรกผ่านสัปดาห์นี้นะแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับผมนะฮะนี่ก็เป็นในส่วนของแนวรับแนวต้านของโลกนะครับผม สองพันสามสิบ เหรียญ สองพันสิบ เหรียญแนวรับแนวต้าน สองพันสี่สิบห้า เหรียญต้องผ่านก่อนนะถึงจะไปเห็น สองพันห้าสิบ สองพันหกสิบ สองพันเจ็ดสิบ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพรวมนะครับกลยุทธ์การลงทุนทองคำสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขาย ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย พลิกดวงชะตา ปีมังกร ด้วยทองและพลังแห่งตัวเลข มูทองเลขมงคล สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้า ก้าห้า ออกแบบโดยอาจารย์นิติกิจ นักถอดรหัสพลังตัวเลขชื่อดัง รับฟรี กล่องใส่ทองสีแดง และสติกเกอร์เลขมงคล ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย